นั่นเองนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีนะครับส่วนมากเขาจะข้ามน้ำหนาเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ต่อมาเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็นามสกุลตัวข้ามน้ำหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่ยังปลายทาง ไม่ได้นะครับบ่ได้ก็คือ ชื่อเขารับก็ใส่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยกตัวอย่างก็คือภาษานั่นเองแต่อ่านทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่า เขาบอกว่าบัญชีไม่ตรงกันนี่ก็คือเขาต้องเปลี่ยนนะครับเป็นชื่อนามสกุลภาษา บากดแก้ไขแล้วกัน หลังจากนั้นเขากดลบชื่อภาษาบ้านเขาออก ใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษกดแก้ไขแล้วกัน หลังจากนั้นเขากดลบชื่อภาษาบ้านเขาออก ใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษภายใต้ข้อกำหนดนโยบายของกฎ ชุมชนเฟซบุ๊กกับเครื่องมือดาว ครับ เข้าเข้าไปตั้งค่าแม่นบ่ครับหลังจากตั้งค่าปุ๊บ เขาจะบอกว่า ให้ยอมรับข้อกำหนดกดลำให้พี่ๆน้องๆครับ เปลี่ยนช่วงต้นเดือน นะครับอย่าไปเปลี่ยนช่วง ปลายเดือนครับกับต้นเดือนอย่าเกินวันที่สิบ ครับ ที่อยู่ ที่อยู่ก็ตามตาม ภูมิลำเนาตามบัตรเฮา นะครับ ครับ ที่อยู่ ที่อยู่ก็ตามตาม ภูมิลำเนาตามบัตรเฮา นะครับและห้านะครับเพราะว่าบางครั้งครับ การประมวลผลของเขาสำเร็จ ใกล้พร้อมจะโอนจ่ายให้เฮา เสร็จแล้วนั่นเองห้านะครับเพราะว่าบางครั้งครับ การประมวลผลของเขาสำเร็จ ใกล้พร้อมจะโอนจ่ายให้เฮา เสร็จแล้วนั่นเองใต้ร่มเงาของต้นคอยบ้านเฮา นั่นเองครับมีสาระดีๆครับมีประโยชน์ มาแบ่งปันพี่น้องๆคือเก่า ในการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์เขานั่นเองนะครับครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ อัปเดตข้อมูล ภาษี บ่ บ่เป็นหรือว่าตั้งค่าดาวครั้งแรกที่เฮายอมรับเงื่อนไขของเขาก็คือ อย่าลืมนะครับ สำเร็จแล้วจะเป็นชื่อนามสกุลภาษาบ้านเฮาอยู่อันนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ขอกำหนดมันจะตั้งค่าดาวสำเร็จ ทันทีแต่ว่าครับเฮายังตามนั้นถ้าพี่น้องอยากจะแก้ไข เอแก้ไขนะครับ ข้อมูลส่วนตัวหรือว่าการอัปเดต ข้อมูลภาษีว่ากลัวจะทำไม่ถูก ครับเดี๋ยวต่อไปจะทำเป็น คลิป นะครับ ถ้าเป็นคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันพี่ตั้งค่าดาวครั้งแรกที่เฮายอมรับเงื่อนไขของเขาก็คือ อย่าลืมนะครับ สำเร็จแล้วจะเป็นชื่อนามสกุลภาษาบ้านเฮาอยู่ของเขานั่นเองนะครับครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ อัปเดตข้อมูล ภาษี บ่ บ่เป็นหรือว่าจาก ชื่อนามสกุลภาษาบ้านเฮาเป็นภาษาบ้านเขา ถ้าเฮาบ่เปลี่ยนชื่อนามสกุลเป็นภาษาบ้านเรานะครับ ทุกอย่างตรงหมดนะครับชื่อก็ตรงอะไรก็ตรงแต่ว่า ระบบเขาจะโอนจ่ายเลยนะครับแล้วก็ เอเมืองกับ เมืองหรือว่าจังหวัดนั่นเองนะครับก็เลือกจังหวัดที่เราอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับเขานั่นเองนะครับครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ อัปเดตข้อมูล ภาษี บ่ บ่เป็นหรือว่าข้อกำหนดมันจะตั้งค่าดาวสำเร็จ ทันทีแต่ว่าครับเฮายังกำลังใจให้พี่ๆน้องๆครับที่ยังบ่ทันแก้ไขข้อมูลพี่น้องอย่าลืมไปแก้ไข หลังจากพี่น้องใส่ คิว อาร์ Code แล้ว นั่นเองครับ ดู หนาวครับตอนนี้อยู่ ในเขตของทุ่งนาเขาปักดำของเฮาตอนนี้ออกร่วง และพี่น้องครับ ครับ กลัวจะทำไม่ถูก ครับเดี๋ยวต่อไปจะทำเป็น คลิป นะครับ ถ้าเป็นคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับแล้วก็ เอเมืองกับ เมืองหรือว่าจังหวัดนั่นเองนะครับก็เลือกจังหวัดที่เราอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับ นั่นเองนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีนะครับส่วนมากเขาจะข้ามน้ำหนาเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ต่อมาเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็นามสกุลตัวข้ามน้ำหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่เครื่องมือดาว ครับ เข้าเข้าไปตั้งค่าแม่นบ่ครับหลังจากตั้งค่าปุ๊บ เขาจะบอกว่า ให้ยอมรับข้อกำหนดกดยอมรับข้อกำหนดมันจะตั้งค่าดาวสำเร็จ ทันทีแต่ว่าครับเฮายังกับ กับ ที่อยู่ ที่อยู่ก็ตามตามเอ ภูมิลำเนาตามบัตรเฮา นะครับแล้วก็ใส่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยกตัวอย่างก็คือ เฮาต้อง อัปเดตข้อมูลภาษีก็คือรายละเอียดส่วน ตัวของเฮาทั้งหมด นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ที่เฮานะครับ มันจะเป็นพวกข้อมูล ข้อมูลไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ให้เขาหักก็คือ เบื้องต้นก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผลประโยชน์ก็คือรับ รายได้จาก Facebook เอ ไอ เขานั่นเอง นะครับหลายท่านหลายคนครับ ถูกรับเชิญตั้งค่า ว่าท่านใด อัปเดตข้อมูลภาษีนะครับ ที่จะรับผลประโยชน์คือรับ รายได้จาก Facebook เอ ไอ เขาครับ ฉะนั้นแล้วครับห้านะครับเพราะว่าบางครั้งครับ การประมวลผลของเขาสำเร็จ ใกล้พร้อมจะโอนจ่ายให้เฮา เสร็จแล้วนั่นเองครับคลิปนี้พี่น้อง สามารถกดไลค์ กดแชร์ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนหรือผู้ ติดตามเฮาที่ยังบ่ทัน เข้าใจบ่ทันได้ อัปเดตข้อมูลภาษีนะครับ ที่จะรับผลประโยชน์คือรับ รายได้จาก Facebook เอ ไอ เขาครับ ฉะนั้นแล้วครับภายใต้ข้อกำหนดนโยบายของกฎ ชุมชน Facebook ครับให้พี่ๆน้องๆครับ เปลี่ยนช่วงต้นเดือน นะครับอย่าไปเปลี่ยนช่วง ปลายเดือนครับกับต้นเดือนอย่าเกินวันที่สิบ ครับ ที่อยู่ ที่อยู่ก็ตามตาม ภูมิลำเนาตามบัตรเฮา นะครับและชื่อนามสกุลของเรานะครับภาษาบ้านเฮาเฮา กดเข้าไปแก้ไขนะครับ นั่นเองนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีนะครับส่วนมากเขาจะข้ามน้ำหนาเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ต่อมาเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็นามสกุลตัวข้ามน้ำหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่กำลังใจให้พี่ๆน้องๆครับที่ยังบ่ทันแก้ไขข้อมูลพี่น้องอย่าลืมไปแก้ไข ยังปลายทาง ไม่ได้นะครับบ่ได้ก็คือ ชื่อเขารับภาษาของกำหนดมันจะตั้งค่าดาวสำเร็จ ทันทีแต่ว่าครับเฮายังเอ่ยนะครับแล้วก็ เอเมืองกับ เมืองหรือว่าจังหวัดนั่นเองนะครับก็เลือกจังหวัดที่เราอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับ ขอกำหนดมันจะตั้งค่าดาวสำเร็จ ทันทีแต่ว่าครับเฮายัง หลังจากพี่น้องใส่ คิว อาร์ code แล้ว นั่นเองครับ น้องๆต่อไปในการอัปเดตข้อมูลภาษีเพื่อรับ รายได้จากเจ้านายก็คือ Facebook เอ ไอ นั่นเองนะครับก็เป็นภายใต้ข้อกำหนดนโยบายของกฎ ชุมชน Facebook ครับ บ้านเลขที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หมู่ หมู่ศูนย์กับทับศูนย์ นะครับแล้วก็ แต่ตำบลก็ผลประโยชน์ก็คือรับ รายได้จาก Facebook เอ ไอ เขานั่นเอง นะครับหลายท่านหลายคนครับ ถูกรับเชิญตั้งค่า อันนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องทิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ก็ใส่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยกตัวอย่างก็คือเขานั่นเองนะครับ ครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ อัปเดตข้อมูล ภาษี บ่ บ่เป็นหรือว่าชื่อนามสกุลของเรานะครับภาษาบ้านเฮาเฮา กดเข้าไปแก้ไขนะครับใต้ร่มเงาของต้นคอยบ้านเฮา นั่นเองครับมีสาระดีๆครับมีประโยชน์ มาแบ่งปันพี่น้องๆคือเก่า ในการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์นั่นเองนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีนะครับส่วนมากเขาจะข้ามน้ำหนาเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ต่อมาเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็นามสกุลตัวข้ามน้ำหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่ นั่นเองนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีนะครับส่วนมากเขาจะข้ามน้ำหนาเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ต่อมาเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็นามสกุลตัวข้ามน้ำหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่ยังปลายทาง ไม่ได้นะครับบ่ได้ก็คือ ชื่อเขารับภาษีท่านใด อัปเดตข้อมูลภาษีนะครับ ที่จะรับผลประโยชน์คือรับ รายได้จาก Facebook เอ ไอ เขาครับ ฉะนั้นแล้วครับกับ ที่อยู่ ที่อยู่ก็ตามตาม ภูมิลำเนาตามบัตรเฮา นะครับตั้งค่าดาวครั้งแรกที่เฮายอมรับเงื่อนไขของเขาก็คือ อย่าลืมนะครับ สำเร็จแล้วจะเป็นชื่อนามสกุลภาษาบ้านเฮาอยู่ พิมพ์เฉพาะชื่อตำบลไม่ช่องพิมพ์คำว่าตำบลนะครับ เออแล้วก็อำเภอก็ไม่ต้องพิมพ์คำว่าอำเภอ ก็พิมพ์อำเภอไปเลย หลังจากพี่น้องใส่ คิว อาร์ code แล้ว นั่นเองครับ ขอกำหนดมันจะตั้งค่าดาวสำเร็จ ทันทีแต่ว่าครับเฮายังจาก ชื่อนามสกุลภาษาบ้านเฮาเป็นภาษาบ้านเขา พี่น้อง ก็ต้อง เออ เออเมืองไทยนะครับมันจะมีเมืองไทยแลนด์ หลังจากนั้นครับนาเข้าไปลึกๆกำลังใจให้พี่ๆน้องๆครับที่ยังบ่ทันแก้ไขข้อมูลพี่น้องอย่าลืมไปแก้ไขแล้วขอกำหนดมันจะตั้งค่าดาวสำเร็จ ทันทีแต่ว่าครับเฮายังตั้งค่าดาวครั้งแรกที่เฮายอมรับเงื่อนไขของเขาก็คือ อย่าลืมนะครับ สำเร็จแล้วจะเป็นชื่อนามสกุลภาษา